สวัสดีครับ รายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะครับ ก็ มีคำถามจากลูกค้าที่เคยมาเรียนคอร์สนำเข้าส่งออกออนไลน์กับ Yellow นะครับ ก็เป็นนักบัญชีท่านหนึ่งแล้วกันนะครับ เขาเข้ามาถามเกี่ยวกับการทำบัญชีของธุรกิจนำเข้าครับ เขาถามนี้ครับ อาจารย์คะกรณีนำเข้า EXW นะครับก็คือการส่งมอบสินค้าระหว่างประเทศนะครับ ที่อยู่ใน ลักษณะของที่เราเรียกว่า Incoterm นะฮะ EXW เป็นการส่งมอบแบบหนึ่งนะครับ แต่ในใบขนเป็นแบบ CIF โหมี 2 แบบเลยนะครับ เขาบอกเงี้ยนำเข้าเนี่ยแบบ EXW แต่ในใบขนเป็นแบบ CIF นะครับ ก็เป็น Incoterm อีกแบบหนึ่งนะครับ แบบนี้เรายึดจาก Invoice อยู่ใช่ไหมคะ หรือว่าจากใบขนก็ได้คะ อาจารย์เจี๊ยบก็ตอบนะครับว่า ยึดจาก Invoice ค่ะนะครับ แล้วเขาก็ถามต่อครับ อาจารย์คะ รบกวนสอบถามค่ะ ค่าใช้จ่ายนำเข้านำไปบวกเป็นต้นทุนสินค้าทั้งแบบ periodic และแบบ perpetual ใช่ไหมคะ ค่าใช้จ่ายในการนำเข้าแบบ periodic หรือแบบ perpetual แบบ periodic ค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ย มันก็จะต้องลงบันทึกด้วยชื่อของมันเจาะจงใช่ไหมฮะ และสุดท้ายก็ไปรวมเป็นต้นทุนอยู่ดีนะครับ ถ้าเกิดเป็นแบบ perpetual มันจะลงด้วยคำว่าสินค้า มันก็เป็น ต้นทุนอยู่ดีนะครับ สรุปก็คือไม่ว่าจะเป็นแบบ perpetual หรือแบบ periodic ก็จะต้องเอามารวมคำนวณด้วยนั่นเองนะครับ ดังนั้นคุณก็ต้องเข้าใจทฤษฎีก่อนว่าแบบ periodic มันจะแยกชื่อออกมา แล้วก็คำนวณต้นทุนข้างนอกนะครับ ส่วนแบบ perpetual นั้นมันจะถูกบันทึกด้วยคำว่าสินค้า ซึ่งมันก็จะกลายเป็นต้นทุนอีกนั่นแหละครับ เวลาที่คุณ คำนวณหาต้นทุนนะครับ เพราะว่าพอมันเป็นสินค้าแล้วตอนสิ้นปีเรามีการปรับปรุงนะครับ ก็เราก็ปรับปรุงสินค้ากับต้นทุนขายนะครับ มันก็จะ เป็นเหมือนกันนะครับ เพียงแค่แบบ periodic ระบุชื่อที่ชัดเจนในขณะที่แบบ perpetual นั้นใช้คำว่าสินค้า แต่สุดท้ายมันก็เป็นต้นทุนของสินค้าอยู่ดีนะครับ คราวนี้เขามีคำถามต่อครับ ในโปรแกรม Express ทำเหมือนที่อาจารย์สอนเลยค่ะ นะครับเขาก็บอกว่าเนี่ยแบบ perpetual แบบ periodic เนี่ยเขาทำเหมือนที่อาจารย์สอนเลย แล้วก็มาถามอีกครับว่าอาจารย์คะแบบ perpetual ในโปรแกรม Express ก็ต้องเข้าไปปรับปรุงต้นทุนสินค้าในหัวข้อปรับปรุงค่าใช้จ่ายนำเข้าใช่ไหมคะ รบกวนตอบด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ อาจารย์เจี๊ยบก็เข้ามาตอบนะครับว่าใช่ค่ะนะครับ นี่ก็คือ ลูกค้าของเราท่านหนึ่งนะครับ ที่มาลงคอร์สทำบัญชีนำเข้าส่งออกด้วยโปรแกรม Express นะครับ มีปัญหาในเรื่องของ เงื่อนไขการส่งมอบสินค้าระหว่างประเทศนะฮะหรือเรียกว่า Incoterm แล้วก็เรื่องของการบันทึกบัญชีต้นทุนค่าใช้จ่ายในการนำเข้านะครับ ว่าเป็นแบบ periodic หรือแบบ perpetual นั้นลงอย่างไรนะครับ เราก็ตอบให้ครบแล้วนะครับ